กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะขาดไม่ได้เลยชีวิตนี้ต้องแปรงด้วย
ครับ ทำไม
G Herb
ยาสีฟัน
ไปต่างจังหวัดมาไปซื้อยี่ห้อหนึ่งมา
เป็นยังไง
ก็เป็นยี่ห้อดังนั่นแหละเขาก็โอเค
เออ อืม
แต่เชื่อไหมว่าแปรงไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยรู้สึกเสียวฟัน
อืม
รู้สึกเสียวฟันแล้วก็ปากลอก ข้างในกระพุ้งแก้มมันมีคราบขาวๆหลุดลอกออกมาเลยแล้วก็เลยต้องหยุดใช้
ครับ
สุดท้ายก็มาตายรังที่ G Herb เหมือนเดิมพี่ไม่อยากพูดเยอะอยากให้น้องๆเนี่ยลองไปซื้อใช้ เพราะว่าพูดเยอะไปน้องก็บอกว่าพี่เต๋าขายของเก่งนู่นนี่นั่นกูไม่ได้ขาย
เออ เออ
สินค้าถ้าให้กูท้อกูต้องได้กิน
อืม
นี่กูไม่ได้กินยาสีฟัน
โอ้ยแม่กินยาสีฟันเหรอ
แต่กูต้องได้ใช้กูต้องได้กินได้ใช้ไม่งั้นกูบอกเขาไม่ได้ ว่ารสชาติเป็นยังไง
เออ อ๋อ
อ้าวสินค้าพวกนี้มันเป็นสินค้าที่จะเข้าปากเราก็ต้องได้รับรสด้วย
จริงใช่ต้องปลอดภัยเราด้วยแหละ
มันต้องปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเอ้ยข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเราต้องบอกลูกค้าได้ไม่ใช่ไปหลอกเขา
อืม
ไปบอกว่าฟันขาวฟันขาวแต่ใช้ไปนานๆเสียวฟันอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคหรือ
อืมไม่ดี ลูกค้าใช้ไปก็ไม่ดี
แล้วก็ฉันบอกว่า IG Herb เนี่ยเรื่องกลิ่นปากฉันเพราะฉันลองแล้วกุ้งสตอกะปิสตอสองกำมือ
อืม อืม อืม
ยังหายอ่ะเป็นไปได้ปกติสตอมันติดทั้งวัน
เออ อ่า
อันนี้มันหายอ่ะ แล้วคนฉันให้คนที่บ้านฉันปากเหม็นมากอ่ะ แปรงอ่ะไม่มีกลิ่นปากอีกต่อไปอ่ะ
ครับ
ง่ายๆคุณผู้ชมหลอดละ200กว่าบาท
ครับ
จัดโปรพิเศษค่ะ
วันนี้ครับ1หลอด120 กรัมนะฮะใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยนะ
3 เดือน
ใช้ได้นานจริงครับหลอดละ230 บาทนะครับแล้วก็วันนี้เรามีโปรโมชั่นเป็นเซตด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับซื้อ5หลอดวันนี้นะฮะคุณจ่ายเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้น ส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนแล้วกันนะครับแล้วก็ใครอยากจะเก็บเงินปลายทางก็เก็บค่าขนส่งเพิ่ม30 บาทนะครับสนใจโทรได้เลยเบอร์นี้กับยาสีฟัน G Herb ฮะ0957184624นะครับหรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนสนใจติดต่อโฆษณากับรายการเราเมามันนะครับก็เบอร์นี้ครับ 0900899995 นั่นเองจ้า
ค่ะ
คุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้ครับชาวเน็ตลามแซะเจาะช่องต้นสังกัดนะฮะหาว่าไม่ช่วย save คุณเวียร์ ศุกลวัฒน์
ทำไมยังไงเกิดอะไรขึ้นยังไม่ได้อ่านข่าวนี้
จากกรณีนะฮะหนุ่มเวียโพสต์ภาพคู่กับวิกกี้นะฮะเปิดตัวภรรยาอย่างเป็นทางการไปจดทะเบียนสมรสกันแล้วแล้วก็มีแคปชั่นหวานถึงที่รักเนี่ยนะฮะล่าสุดเองคุณผู้ชมครับดราม่าชักจะลามปามไปกันใหญ่แล้วหลังชาวเน็ตมีการถกเถียงแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันอย่างหลากหลายมุมโดยส่วนมากมองว่าเบลล่าเนี่ยทำถูกต้องแล้วถือว่าเป็นการให้เกียรติคนปัจจุบันของเวียและเพื่อความสบายใจของตัวเองด้วยขณะที่นะฮะช่อง7ต้นสังกัดของเวียร์ ศุกลวัฒน์เองครับก็โดนพลอยฟ้าพลอยฝนโดนดราม่าพ่วงไปด้วยหลังที่นะฮะเพจของ CS7 HD News เนี่ยฮะมีการเสนอข่าวคุณเบลล่าลบรูปคู่เกลี้ยงเลยเหลือไว้สถานะแค่พี่น้องเนี่ยนะครับก็เจอคอมเมนต์ถ้อยคำที่รุนแรงไม่พอใจห่วงผลกระทบส่งผลให้พระเอกหนุ่มโดนแซะด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือเนี่ยลบรูปคู่เกลี้ยงอันนี้แหละฮะประมาณนี้ก็คุณเบลล่าเขาก็หลายคนบอกทำถูกแล้วก็เขาจดทะเบียนสมรสจะแต่งงานกันแล้วว่ากลางเดือนเนี้ย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะก็ต้องลบถูกไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เหลือสถานะว่าเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคอมเมนต์กันได้หนึ่งที่ทัวร์มาลงช่อง7นะฮะบอกว่าอย่าเล่นข่าวนี้เลยมีแต่คนมาแซะเวียร์ ศุกลวัฒน์
ค่ะ
บางคนบอกว่าไม่คิดว่าช่อง7ต้นสังกัดจะเล่นข่าวนี้ด้วยนะ save พี่เวียร์ด้วยนะคะช่อง7บางคนบอกว่าโอ้โหเป็นช่องต้นสังกัดพี่เวียร์แท้ๆยังเล่นข่าวนี้ให้พวกที่ไม่มีมารยาทเนี่ยมาแซะพี่เวียร์คนอื่นอยากจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเถอะค่ะแค่ปล่อยพี่เวียร์ไปใช้ชีวิตแบบมีความสุขบ้าง
อืม ค่ะ
บางคนบอก save พี่เวียร์ช่องต้นสังกัดนะหิวแสงเวอร์นี่บางเขาไปว่าช่องเขาแบบนี้นะฮะแล้วก็ยังมีหลายคนครับไปส่องนะฮะเรื่องของเรตติ้งค่าตัวคุณเวียร์
อืม
ศุกลวัฒน์กันหน่อยหลังจากประกาศแต่งงานแล้วก็จะจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงในปี 65 ครับพบว่ารับเล่นละครจะอยู่ที่ตอนละ 80,000 บาท ถ้ารับงานโฆษณาประมาณ 7 ล้านบาทต่อชิ้นแล้วก็ออกอีเวนต์อยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทต่องาน
อืม
ทั้งนี้นะครับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เองนะครับคุณผู้ชมครับยังติดอันดับที่ 6 ของดาราชายค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยปี 65 ล่าสุดอีกด้วยจ้า
ค่ะนะคะ
นะครับ
ก็เขาเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งค่ะ
อืม
นะคะ คือข่าวความรักเนี่ยมันเล่นได้
อืม
นะคะบางทีน้องๆก็ต้องมีสตินะคะ
อืม
ข่าวความรักเขาเล่นได้ค่ะ
อืม
ยกเว้นข่าวค้ายา
อืม
ถ้ามันยังเงียบๆอยู่ก็ยังไม่ให้เล่น <laughs> แต่ถ้ามันดังระเบิดระเบ้อแล้วก็ต้องเล่นได้
อืม เล่นได้ขยี้ได้
ข่าวนี้มันเป็นข่าวดัง
ครับ
นะคะในแวดวงการบันเทิง
ครับ
ถ้าช่อง7ไม่เล่นจะถูกด่า
อืม
ว่าตกข่าว
อืมเพราะเขาเป็นเบอร์ต้น
ถูกต้องเขาเป็นเบอร์หนึ่งของช่อง
ๆครับ
ถ้าไม่เล่นจะตกข่าว
อืม
นะคะหนูต้องทำความเข้าใจใหม่นะคะลูกขา
อืมจะบอกว่า10
ว่าในแวดวงของสื่อมวลชนในแวดวงของนักข่าวเขาต้องเล่น
เออ อืม
นะคะเขาต้องเล่น
อะไรที่ดังก็ต้องจับไว้ก่อน
แล้วต้องระวังนะคะใครที่ชอบไปด่าว่าไม่มีอะไรนะ ไม่มีจรรยาบรรณเขาฟ้องกันหมดนะคะ
อืม
เขาฟ้องนะคะมีนักข่าวคนหนึ่งฟ้องเน็ตไอดอลนะคะ
อืม อืม
เรียกค่าเสียหายไป100,000 บาทนะคะ
ครับ
ทุกวันนี้นั่งร้องไห้ออกไลฟ์สดอยู่ค่ะ
อืม
เขาแจ้งความจับนะคะคำว่า บอกโอ้ถึงว่าโอมไม่มีจรรยาบรรณโอมฟ้องได้เลย
อืม
เขาแจ้งความจับไปแล้วนะคะ เขาแจ้งความจับนะคะ
ครับ ก็นั่นแหละก็กรณีของการลบรูปของคุณเบลล่าที่ลบรูปคุณเวียออกก็เป็นในฐานที่เข้าใจ
เป็นฉันก็ลบอะ
เออ
เฮ้ยกูเก็บไว้ทำไมอะ
ก็ใช่ไง
คนเลิกกันไปแล้วอะ
จริงตอนนี้ก็เป็นแค่พี่น้องกัน
เขาก็ไม่อยาก
มาเห็น
ไม่มีคำว่าพี่น้องหรอกเพราะคนโลกกันไม่ดีนั่นแหละ
อืม
แต่ไม่อยากจะพูดถึงกันและกันแล้วมันก็ไม่อยากเห็นแล้ว
อืม เอาแล้วต่างคนต่างอยู่ไง
เขาไม่อยากเห็นแล้วไง
ก็จบกันไปนะก็อยู่คนละช่องมาอยู่แล้วด้วย
ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไป
อืมเติบโตกันเนาะ
เขามีสิทธิ์ที่จะลบหนึ่งเป็น IG เขาสองเป็นรูปเขา
ครับ ครับ
แล้วพวกคุณไปยุ่งอะไร
อืม
ไปยุ่งอะไร ไอจีเขารูปเขาเขาไม่อยากเห็นเขาอาจจะเก็บไว้
อืม
ในแกลเลอรี่ของเขาก็ได้
บางทีไอจีไม่ต้องลบก็ได้แค่ซ่อนเฉยๆก็ได้สมมตินะสมมตินะฮะเป็นการซ่อนก็ได้
แต่ว่าเขาลบก็ถูกแล้วเพราะเขาแต่งงานมีภรรยาแล้วแล้วเดี๋ยวเขาจะมีลูกแล้วจะไปเก็บลูกผัวชาวบ้านเขาไว้ทำไมอ่ะ
เอาไงคือเอาออกจากโปรไฟล์ไป เออ
ถึงแม้ว่าเขาก็จะเป็นแฟนเรามาก่อนอ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่อ่ะตามระเบียบวินัยเนี่ยเขาจะลบออกกันทั้งนั้นแหละค่ะ
เออตามระเบียบวินัย
เขาไม่ค่อยมีหรอกค่ะ
ตามระเบียบวินัยไปอีก
ยังเก็บรูปผัวชาวบ้านเขาไว้อยู่อะค่ะเรามีผัวสิคะ
เออเขาจะแต่ เออ
เราเลิกกันไปแล้วแล้วหนูก็มีผัวใหม่แล้วอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใครนะคะลองถามตัวหนูเองนะคะเลิกกันไปแล้วแล้วหนูเขาก็มีผัวมีลูกไปแล้วมีเมียไปแล้ว
เออ อืม
อ๋อแล้วหนูยังจะเก็บรูปผู้ชายคนนี้เอาไว้อีกเหรอ
ที่ถ่ายคู่กับเราเนี่ย
แสดงว่าหนูเป็นโรคจิตนะคะหนูเป็นบ้านะคะหนูต้องไปศรีธัญญานะคะ
ครับ เออ ครับ
ไปรักษาจิตเวชนะคะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่หนูก็ต้องเดินใหม่ค่ะ
อืม
เริ่มต้นเช้าวันใหม่ค่ะด้วยการหาผัวใหม่ค่ะ
ครับ ครับ
รูปผัวเก่าหนูก็ลบไปเถอะค่ะ
เออ
ใน IG อ่ะหนูอาจจะเก็บไว้ในแกลเลอรี่ก็ได้ค่ะแต่ก็ลบ
อืมแต่ไม่ต้องออกสื่อ
ไม่ต้องออกสื่อแล้วค่ะไม่มีใครเขาเก็บไว้หรอกค่ะอีบ้าลบเถอะค่ะ
จบ จบเออนะฮะ ไม่ต้องมาคิดถึงไม่ต้องอะไรวนกันแล้ว
คิดถึงได้เก็บไว้ในแกลเลอรี่ในมือถือมันมีใช่ไหมอ่ะอัลบั้มแกลเลอรี่ก็เก็บ
ใช่
save เก็บเอาไว้สิ
ไม่ต้องเอามาลงสื่อออกอืม
ไม่ต้องเอามาลงแล้ว แต่ว่ารูปที่คนอื่นต้องเห็นอ่ะก็ไม่ต้องเอาลงแล้วเพราะเขาแต่งเขาจะแต่งงานเขาจดทะเบียนแล้วเขามีลูกแล้วอ่ะมึงจะไปอะไรกับเขา
ครับ เออ เออ เออ
เป็นบ้า
อืม
พอเขาไปทำตามที่ตัวเองคิดก็ไปด่าเขาเวลาไปเขาโดนเขาเวลาอีพวกนี้โดนแจ้งความจับเครียดเครียดและส่วนใหญ่เป็นอาชีพข้าราชการทั้งนั้น
เออ
กูงงมาก
อืมไม่ต้องงง
nurse
อืม
teacher
อืม
ข้าราชการทั้งนั้นข้าราชการทั้งนั้น ที่เขาแจ้งจับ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 กันเนี่ย
อืม
พรบคอมเนี่ย ข้าราชการทั้งนั้นฉันงงมากไม่ใช่ว่าข้าราชการไม่ดีนะคะแต่ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าว่างกันเหรอคะ
อืม
เป็นอาชีพแบบครูบาอาจารย์อ่ะเป็นอาชีพพยาบาลอ่ะที่ไปเป็นจับแล้วนักข่าวก็บอกคนนั้นมันทำอาชีพเลยนักข่าวก็เล่ากันเป็นพยาบาลเป็นอาจารย์เป็นครูเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืม อืม อืม
แต่มันก็มีนะนักศึกษาก็มีนักศึกษาก็มี สติค่ะลูก
ครับ
เขาไม่ใช่ของเรา เขาไม่ใช่ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นของคนอื่นไปแล้ว
อืม ครับ
เก็บไว้ในแกลเลอรี่ได้แต่ไม่ต้องให้สื่อสาธารณะรู้เป็นพี่พี่ก็ลบค่ะ
ครับนะฮะคุณผู้ชมครับเราไปดูนี่ดีกว่าครับก็หลายคนพูดถึงตอนนี้เหมือนกันก็เป็นดราม่านะฮะคุณรองเค้ามูลคดีนะหรือว่าพ่อรองของเราครับโพสต์อธิบายหลังถูกอ้างปมสายรัดประหยัดน้ำมันนะฮะ
ทำไมอ่ะอ๋อ
แม่ต้องใช้บ้างนะ
ของพี่ยุนี่
ไม่บ่อยนะครับที่ศิลปินนักแสดงอาวุโสรุ่นใหญ่อย่างพ่อรองหรือว่าคุณรองเค้ามูลคดีเองนะครับ ต้องออกมาเจอกับการดราม่าต่างๆครับก็ต้องออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความผ่านโลกออนไลน์แต่ด้วยประเด็นที่กำลังจะพูดถึงนั้นก็คือพ่อรองเนี่ยหวั่นว่าจะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเข้าใจผิดเพราะว่าพ่อรองเนี่ยยังไม่ได้ออกมายืนยันหลังใช้สายรัดประหยัดน้ำมันที่มีคนให้มาใช้เพราะความสนใจเนื่องจากประเด็นสายรัดน้ำมันประหยัดน้ำมันไง
ของพี่ยุของพี่ยุ
งานนี้นะครับนะโดยเหตุที่ออกมาแจ้งนั้นก็คือเนื่องจากมีการนำภาพของพ่อรองเนี่ยไปประกอบนะครับกับข่าวแล้วก็บอกว่าประหยัดประหนึ่งโฆษณาชวนเชื่อแล้วก็เรื่องการพูดว่าประหยัดพ่อรองไม่เคยพูดเลยแม้แต่น้อยนะครับพ่อรองก็เลยเล่าแบบนี้นะครับบอกว่าขอชี้แจงหน่อยละกันเรื่องของสายประหยัดน้ำมันเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ร่วมหรือว่าเกี่ยวข้องด้วยนะครับผมเห็นในเฟซผมก็แค่บอกว่าเอ้ยน่าสนใจพอบอกสนใจปุ๊บเขาก็เอามาให้ทดลองเอามาให้เลยเอามาให้ทดลองแล้วก็ถ่ายรูปคู่กันซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ใช้ไปแล้วมันประหยัดจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ที่ลงข่าวไปว่าใช้และประหยัดเนี่ยผมไม่เคยพูดแล้วก็ไม่เคยยืนยันไม่เคยมารีวิวเลยเขาไปเขียนลงกันเองรูปก็คือถ่ายไปแล้วก็ไปอารมณ์ถ่ายไปตอนนั้นแล้วก็เอาไปใช้เลยมั้ง
อืม อืม เพราะเราเป็นอดีตพิธีกรในช่อง เพราะเราเป็นอดีตพิธีกรในช่อง
อืม
เขาก็โทรหาพี่เต๋า
ครับ
เขาเป็นอดีตเขาเรียกว่าเป็นเจ้านาย
อืม
พี่ยุเนี่ยเป็นอดีตเจ้านายพี่เต๋า
ครับ
แล้วแกก็จะมีของแกเนี่ยอย่างเงี้ยของแกออกมาตั้งแต่สมัยแกทำช่องเคเบิลแล้ว
อืม
แกจะมีน้ำพีระมิด น้ำอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เครื่องซักผ้าสำหรับอะไรนะนาซาอะไรของแก
อืม อืม
เฮ้ยโอเคอยู่
เออ
คนที่เขาใช้แล้วมันรู้สึกดีเขาก็ว่าดีแต่คนที่เขาใช้แล้วเขาเฉยๆก็มี
เออ เออ
นะคะแต่ทีนี้เนี่ยนะคะแกโทรมาหาพี่เมื่อประมาณ3-4 อาทิตย์ก่อน
ครับ
ทีนี้พี่ก็บอกว่าแกอาจจะขอคุยกับ เจ้านายพี่คนหนึ่งก็คือพี่ต้อยพี่ก็เลยให้เบอร์ไป
อืม อืม
แต่ไม่รู้ว่าคุยกันหรือยัง แล้วแกก็บอกว่าเต๋าจะเอาไหมสายรัดประหยัดน้ำมันฉันก็ตอนนั้นเรา
แม่ไม่เอา
ไม่ใช่คือตอนนั้นฉันติดจะเข้ารายการไงฉันก็เลยบอกเดี๋ยวจะให้เบอร์ไปแล้ว
อ่า เออ
ได้ไลน์มาแล้วแต่เขายังไม่ได้เอาของมาให้เพราะยังไม่ได้นัดเนิร์ดอะไรกันเลย
ครับ เออ
ยังไม่ได้นัดเจอที่จะไปเอาของเพราะตอนนั้นราคาน้ำมันเราก็ต้องเข้าใจนะคะ40 กว่าบาทนะคะ
เออ
แล้วเสร็จทีนี้เนี่ย ก็แกก็หายไป
ครับ
แล้วแกมาเป็นข่าวเนี่ยเมื่อ2-3 วันที่ผ่านมา
อืม
อ้าวก็นี่ไงที่แกนัดที่ว่าจะให้เรามาลองใช้รีวิว
อืม
เออ
เนี่ยนะครับ
อืม
พอพูดถึงแบบนี้เราก็ต้องมีข้อมูลที่อ้างอิงแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญออกมาชี้แจงนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่ามันใช้เนี่ยใช้ได้จริงไหมแล้วก็ความเป็นไปได้เนี่ยมันจะมีค่อนข้างเป็นจริงหรือเปล่าหรือจะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่านะครับคราวนี้เองทางด้านของรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์ครับเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายนวัตกรรมม.
ค่ะ ค่ะ เกษตรป่ะอ๋ออาจารย์คนนี้ดัง
เกษตรศาสตร์นะครับ หรือว่าอาจารย์ออสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ออกมาครับเปิดมุมในประเด็นดังกล่าวนะที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะผ่านรายการทุโต๊ะข่าวอมรินทร์ทีวีครับบอกว่าเป็นแค่สปริงพลาสติกธรรมดาเรื่องประหยัดพลังงานมองว่าเป็นโฆษณาเกินจริงอาจารย์ออสก็บอกว่าไม่ใช่นะฮะแนะให้สคบตรวจสอบเลยถ้าเกิดประหยัดพลังงานได้จริงเนี่ยนวัตกรรมนี้น่าจะได้รับรางวัลโนเบลไปแล้วมองว่านวัตกรรมนี้เป็นไปไม่ได้นะครับส่วนทางด้านของผู้นำเสนอก็เปิดข้อมูลถึงสายประหยัดพลังงาน บอกถึงสรรพคุณของสายรัดดังกล่าวว่ามีคุณสมบัติที่ช่วยในการประหยัดจริงๆนะคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นประหยัดน้ำมัน
อืม
ลดแก๊สด้วย
อืม
แก๊สหุงต้มก็ลดเช่นเดียวกันเอาไปรัดได้ที่สายแก๊สหุงต้ม
อืม อืม
พ่อค้าแม่ค้าไปใช้เลยประหยัดแก๊สแน่นอน
ค่ะ
นี่นะครับซึ่งก็เป็นมุมมองของอาจารย์ออสนะครับที่ต้องบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้แค่เอาสายรัดธรรมดามันจะประหยัดน้ำมันได้ยังไงส่วนทางด้านของผู้นำเสนอก็บอกว่ามันช่วยลดได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนประเด็นของพ่อรองนะครับพ่อรองก็บอกว่าใช้จริงแต่ยังไม่เคยมารีวิวว่าดีหรือไม่ดี
เพราะเราแกเป็นไอ้นี่แกเป็นอดีตพิธีกรในช่อง
ครับ
เออ
ประมาณนั้น
เออ
อย่าเพิ่งไปบอกว่าพ่อรองยืนยันว่าชัด ตอนนี้คนจะเข้าใจว่า เป็นรูปพ่อรองแล้วพ่อรองไปยกอยู่ตรงหน้ากระโปรงรถเมื่อกี้เนี้ยแล้วคิดว่าใช้จริงแล้วพอบอกว่า
แล้วก็ คือแกใช้นั่นแหละแต่ว่าแกยังไม่รู้ว่ามันจะดีไม่ดีแกต้องแกยังต้องรอแกพูดก่อน
แล้วก็ยังไม่มีการพูดเลยแล้วไม่รีวิวไง แต่ว่าใน
คือพี่ยุแกก็โทรหาอดีตพิธีกรในช่องหลายคน นะคะว่าเดี๋ยวลองมาไหนลองมาลองใช้ตัวนี้ดูซิว่ามันประหยัดน้ำมันไหม เราก็ยังไม่ได้ของ
ครับ
ตอนนั้นน้ำมันเราต้องยอมรับว่าตอนที่พี่ยุโทรมาราคาน้ำมันมัน44 บาทแล้วอะ
ครับ
มันจะไป45แล้วอะแก๊สโซฮอล์อะ อะไรที่ <laughs> อะไรที่มันประหยัดได้ทุกคนก็อยากจะลองหมดแล้วนี่
แล้วสรุปว่า
เขาให้ฟรีด้วย
ก็แล้ว
ฉันก็ยังอยากลอง
ตอนนี้ยังอยากอยู่ไหมก็ยังอยากอยู่
ฮะ น้ำมันมันลงแล้วไงมันลงไป5-6 บาทแล้ว
ไม่ใช่ก็ลงก็ลองได้ไหมอ่ะ ก็ลองได้ไม่เห็นจะผิด
ไม่ได้เจอแกมีไลน์ยังไม่ได้เจอแก
แล้วถ้าอย่างนี้เป็นข่าวเนี่ยแล้วเขาจะโดนตรวจสอบไหมห้ามขายไง
อันนี้ไม่ทราบอันนี้พี่ไม่รู้
ถ้าโดนตรวจสอบเงี้ย
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย
เมย์ก็รีบมาก่อนที่เขาจะไม่ให้ขาย
สมัยทำช่องกันอ่ะแกก็จะมีเขาเรียกว่าน้ำพีระมิด มีอะไรวะมีเยอะอ่ะ เออเป็นช่องของสุขภาพอ่ะ
อืม
นะฮะเออมันก็มียุคหนึ่งจำได้ไหมในน้ำพระเชงอ่ะ
อืม
นั่นแหละมันก็เป็นยุคนั่นแหละยุคเดียวกันนั่นแหละ
อืม
อะไรที่มันเกี่ยวกับสุขภาพอะไรที่มันรักษาโรคต่างๆได้เนี่ยคนใครก็จะเชื่อคือคนไม่เชื่อหมอ
อืม อืม
คนไม่เชื่อวิทยาศาสตร์คนเชื่อไสยศาสตร์
อืม ครับ
ใครโทรมาผัวโทรมาหรือเปล่า
ลูกชายโทรมา
เออนะคนจะเชื่
เดี๋ยวค่อยรับ
อไสยศาสตร์นะคะแล้วก็ ตอนนั้นจำได้ไหมน้องคนหนึ่งลูกพี่แจ้
ใครอ่ะ
ที่มาออกรายการเขาทำรายการสดเหมือนกันที่ต่อจากรายการพี่เต๋าน้องนี่มันก็น่ารักเพราะว่า สำหรับพี่เต๋ามันก็เป็นน้องก็เป็นพิธีกรในช่องจำได้ไหมที่แบบว่า
อืม
เขาบอกเขาเป็นเทพเพอร์ซิอุสอ่ะ
อืม
นั่นแหละก็ช่องเดียวกัน
อืม
เพอร์ซิอุสแล้วก็ ที่มีคุณป้าคนหนึ่งอ่ะแล้วก็จะเปิดสาย phone in นั่นแหละ
ครับ
ชื่ออะไรน้องคลีนน้องคลีนอ้วนๆอ่ะลูกพี่แจ้นั่นก็อยู่ช่องเดียวกับพี่เต๋า
ครับ
น้องคลีน ที่เขาบอกว่าคลีนเป็นเทพเพอร์ซิอุสอ่ะ
อืม
นั่นแหละถ้าคลีนเป็นเทพเพอร์ซิอุสอีโอมก็เป็น mermaid นะ
ครับ ไปไปไป
เป็นลีนหมดหัวโทรมาค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ฝากไว้ด้วยค่ะ G Herb ค่ะ
คอลเซ็นเตอร์ผมไม่รู้เนี่ยนะฮะอ่ะฝากไว้ด้วยยาสีฟันจีเฮิร์บนะฮะ1หลอดนะครับคุณผู้ชมครับ120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนนะครับราคาหลอดละ230 บาทครับแล้ววันนี้มีโปรโมชั่นด้วยซื้อ 5 หลอดครับราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับสนใจโทรเลยครับ 0957184624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนครับสนใจติดต่อลงโฆษณากับรายการเราเม้าท์มันส์คันปากครับ 0900899995 ครับ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ